ข้าราชการที่เกิดวันที่1กับวันที่2ตุลาคม ของปีเดียวกัน ทำไมจึงเกษียณอายุราชการไม่พร้อมกัน สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้มาพูดกันเกี่ยวกับคำถามที่เข้ามาหนึ่งคำถามนะครับ เขาถามว่าข้าราชการที่เกิดวันที่1ตุลาคมกับข้าราชการที่เกิดวันที่2ตุลาคม ทำไมจึงเกษียณอายุราชการไม่พร้อมกัน ซึ่งจะต้องไปดูที่พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 นะครับ ซึ่งก็มีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะ มาจนกระทั่งถึงฉบับสุดท้ายเมื่อปี 2554 นะครับ ซึ่งในพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพุทธศักราช 2494 นั้น มีมาตราที่บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ก็คือมาตรา 19 ซึ่งมาตรา 19 บัญญัติไว้ว่าข้าราชการซึ่งมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้ว เป็นอันพ้นจากราชการ เมื่อสิ้นปีงบประมาณที่ผู้นั้นมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้วรรคแรกเลยนะครับ ข้าราชการที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วเป็นอันต้องพ้นจากราชการนะครับ พ้นเมื่อไหร่เมื่อสิ้นปีงบประมาณที่ผู้นั้นมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ดังนั้นนะครับแม้อายุตัวจะครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วก็ตามนะฮะ แต่ก็ยังไม่พ้นจากราชการนะ จนกว่าจะถึงสิ้นปีงบประมาณที่เรามีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์นะถึงจะพ้นจากราชการได้นะครับ ทีนี้มาดูว่าข้าราชการที่เกิดวันที่1ตุลาคมเนี่ย มีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์เมื่อไหร่ ข้าราชการที่เกิดเมื่อวันที่1ตุลาคม จะมีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ในวันที่30กันยายน ซึ่งวันที่30กันยายนเนี่ยจะเป็นวันสิ้นปีงบประมาณนั้นพอดีนะ ก็จึงต้องเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายน ของปีงบประมาณนั้นนะครับ ส่วนข้าราชการที่เกิดวันที่2ตุลาคมนะ จะมีอายุครบ60ปีบริบูรณ์ในวันที่1ตุลาคม ซึ่งวันที่1ตุลาคมเนี่ย เลยสิ้นปีงบประมาณมาแล้วนะครับเป็นวันเริ่มปีงบประมาณถัดไปพอดีเลยนะครับ ก็จึงไปเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายน ของปีงบประมาณถัดไปนะครับไม่ใช่เหมือนกับ คนที่เกิดวันที่1ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันที่1ตุลาคมกับวันที่2ตุลาคมจึงเกษียณอายุราชการไม่พร้อมกันนะฮะ เช่น ข้าราชการที่เกิดวันที่1ตุลาคม 2504 ก็จะ อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 30 กันยายน 2564 ก็จึงเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2564 ก็คือสิ้นปีงบประมาณ 2564 นั่นเอง ส่วนข้าราชการที่เกิดวันที่ 2 ตุลาคมนะ 2504 จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งเลยวันสิ้นปีงบประมาณ 2564 มาแล้ว เป็นวันเริ่มเข้าสู่ปีงบประมาณ 2565 แล้ว มันตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 30 กันยายนของปีถัดไปนะครับ ก็จึงต้องเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 ซึ่งเป็นวันสิ้นปีงบประมาณ 2565 นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันวันเดียวก็ทำให้เสียวได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะฮะตอนนี้ก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าข้าราชการที่เกิดวันที่ 1 ตุลาคม กับข้าราชการที่เกิดวันที่ 2 ตุลาคมนะฮะ ในปีเดียวกันนั้นนะจะเกษียณอายุราชการไม่พร้อมกันแล้วครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ